สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวกล้องส่องทางไกลอันนี้เป็นของเล่นเด็กนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์ด้านในกล่องมีอะไรบ้าง ในกล่องนะคะก็จะมีขาตั้งให้นะคะแบบนี้ แล้วก็มีตัวของกล้องส่องทางไกลนะคะ แล้วก็มีเลนส์ติดให้มาที่20ค่ะขยาย20เท่าแล้วก็40เท่าแล้วก็30เท่านะคะเดี๋ยวเรามาประกอบกันค่ะเราดึงอันนี้ออกมาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราประกอบกับขาตั้งค่ะ เรานำขาตั้งนะคะมาประกอบตรงนี้นะคะโดยไขน็อตออกมานะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ขาตั้งกล้อง เมื่อเราหมุนแล้วนะคะเราก็จะได้ขาตั้งกล้องแล้วก็ตัวกล้องส่องทางไกลเป็นแบบนี้เลย เราดึงพลาสติกออกนะคะแล้วก็ใส่ตรงนี้ นะคะแล้วตรงนี้เราก็ต้องเอาพลาสติกตรงนี้ออกก่อนด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะสามารถปรับความยาวสั้นตรงนี้ได้นะคะ
เป็นของเล่นที่จำลองกล้องส่องทางไกลนะคะ ใครสนใจก็ทักมาที่ร้านป้าแป้นขายของเล่นค่ะ สวัสดีค่ะ